สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เช่นเดิมค่ะ แอดมินเพจกระเป๋าจาก USA ก็ยังมีสินค้ามาแนะนำกันเหมือนทุกวันเลย หลังไมค์มาบอกว่าแอดมินนะแนะนำแต่สินค้าชิ้นใหญ่ๆ ขอชิ้นเล็กๆบ้าง วันนี้นำสินค้าที่เป็นชิ้นเล็กๆมาแนะนำกันบ้างนะคะ เป็นพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจจากโค้ชชิ้นนี้เนี่ยเป็น material สีทองเหลืองนะคะ ในส่วนของแท็กตัวห่วงตัวตะขอ ภายในคุณสามารถใส่ภาพถ่ายได้นะคะ น่ารักดีค่ะ พี่ว่าเขาทำออกมาเพื่อตอบสนองกิเลสของเรา <laughs> ได้ดีจริงๆ ตัวพวงกุญแจชิ้นนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราใส่พวงกุญแจห้อยกุญแจแล้วเนี่ยเราสามารถนำเขาเนี่ยไปตกแต่ง ในกระเป๋าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพาย กระเป๋าถือหรือกระเป๋าสตางค์เนื่องจากขนาดของตัวพวงกุญแจไม่ได้ใหญ่ อันนี้นี่เพชรถือให้เห็นเลยนะคะ ว่าถ้ามันอยู่ในฝ่ามือเนี่ยก็ เล็กมากๆเลย ถือว่าตอบ สนองในเรื่องของความเล็กให้กับ ลูกเพจแล้วนะคะ คล้องกับกระเป๋าที่เป็นลายสีหรือ สีพื้นเนี่ยนะคะล้วนๆก็สวยหรือนำไปตกแต่งในกระเป๋าที่เป็นลวดลายก็ดูดี เผื่อว่าคุณกำลังมองหาพวงกุญแจค่ะ พี่แนะนำเลยนะคะ ถูกใจชอบใจทักทายกันมาค่ะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช้ใช้ที่ชอบ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิป